สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมแมนกะอนิเมะด้วยครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหาเทพจุติเฉินวู่ตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ขอบคุณคำแปลดีๆจากเพจแครอทแปลมังงะด้วยนะ ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ นี่มู่ซงซิ่วหากเจ้าไม่ใจเย็น เจ้าอาจจะกลายเป็นนกเหมือนคนดูเอาก็ได้นะ และนี่ก็คือสีหน้าของคนดูนะครับ นี่ข้าว่าก็ช้ามากแล้วนะ พวกเรารีบขึ้นรถม้าเพื่อออกเดินทางต่อกันเถอะ เส้นทางมันยังอีกยาวไกล เจ็ดวันต่อมาณหลุมฝังศพ พี่ซิ่วท่านกำลังตามหาสิ่งใดจากที่นี่อย่างนั้นหรือ ตระกูลมู่ซงซิ่วของท่านก็ออกจะยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ แล้วทำไมถึงหาสิ่งที่ท่านต้องการไม่ได้กัน ก็อย่างที่เจ้ารู้แหละนะเว่ยอู้ซวง ว่าบิดาของข้าน่ะกำลังจะมีอายุครบหกสิบปีในอีกไม่นานนี้ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงอยากหาของขวัญไปให้ท่านเสียหน่อยน่ะ เมื่อครึ่งเดือนก่อนมีคนผู้หนึ่งมาขายข้อมูลให้กับข้าว่ามีหลุมฝังศพขนาดใหญ่อยู่ทางที่ตะวันออกมีเถาปีศาจล่ำให้เจริญเติบโตอยู่น่ะ ผลของมันมีสีแดงสดขนาดเท่ากำปั้นเท่านั้น ซึ่งข้าต้องการผลของพืชชนิดนี้ไปให้กับบิดาของข้าเพื่อช่วยให้เขาได้บรรลุวิชาเซียนขั้นเก้าได้ยังไงล่ะ เอ๋เถาวัลย์ปีศาจล่ำให้เหรอ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถ้าจะมีโอกาสได้พบกับข้อมูลสำคัญเช่นนี้ สมแล้วที่เป็นเว่ยอู้ซวงของข้า เจ้านี่ช่างฉลาดล้ำเลิศจริงๆเลย เถาวัลย์ปีศาจล่ำให้อย่างนั้นหรือ มันคือสิ่งใดกันคะ เมื่อสมัยยังเยาว์วัยข้าได้มีโอกาสเข้าไปยังหอสมุดขององค์จักรพรรดิและได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรมากมายเจ้าค่ะ ซึ่งเถาวัลย์ปีศาจล่ำให้นั้นจะใช้เป็นส่วนผสมในการปรุงยาที่มีชื่อว่าน้ำยาจุติ โดยปกติแล้วเถาวัลย์ปีศาจล่ำให้นั้นจะออกผลเพียงแค่หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งร้อยปีเจ้าค่ะ ถึงแม้จะมีโอกาสพบส่วนใหญ่แล้วก็มักจะถูกเก็บเกี่ยวไปในขณะที่ผลของมันยังเล็กเจ้าค่ะ แต่ถึงแม้มันจะเป็นพืชที่ให้ผลล้ำเลิศถึงเพียงนั้น แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดมาช่วงชิงมันไป แสดงว่าจะต้องมีปีศาจที่มีพลังมหาศาลคอยคุ้มครองมันอยู่เป็นแน่เจ้าค่ะ อู้ซวงพูดถูก เรื่องนี้คงไม่ง่ายดายขนาดนั้น อีกอย่างยังมีผู้คนมากมายอยากจะได้ผลเถาวัลย์ปีศาจล้ำให้ไปเป็นของตนเอง มู่ซงซิ่วเจ้าคนโง่เอ้ยรวยซะเปล่าแต่กลับไม่มีปัญญาหาสมุนไพรนี่จากที่อื่น นอกจากผลไม้นี่จะสามารถช่วยในเรื่องการฝึกฝนวิชาได้แล้ว แต่มันยังสามารถช่วยรักษาอาการผิดปกติของหัวใจที่อยู่ในระดับยากต่อการรักษาอีกด้วย นี่ลู่ซิงเฉินรีบตามพวกข้ามาเร็วๆสิ นี่เจ้ายังอยากได้เจ้าผลไม้นั่นอยู่อีกหรือเปล่า เร็วๆเข้าสิ นี่เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรอยู่ เอ๊ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนายชายคนนั้นบอกว่าเขาจะขายข้อมูลนั้นให้กับข้าผู้เดียวไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดถึงมีผู้คนมากมายเช่นนี้ แกเป็นใครน่ะ อย่ามาตีโพยตีพายไปหน่อยเลย ถ้าเจ้าต้องการที่จะต่อกรกับพยัคฆ์ขาวระดับแปดแล้วแล้วก็ ยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งผลดีต่อตัวเจ้ามากขึ้นเท่านั้น มิตรสหายเหล่านี้มาที่นี่เพื่อเป็นกำลังให้พวกเรา พวกเจ้าคือผู้ใดกัน เป็นหนึ่งในศิษย์ของลัทธิสุริยันจันทราอย่างนั้นหรือ ข้ามีนามว่าโหชิวหลาน เป็นศิษย์ของลัทธิกระบี่แห่งหนึ่ง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบปะกับเหล่าศิษย์พี่น้องจากลัทธิสุริยันจันทราแห่งนี้ พวกข้าเองก็ยินดีที่ได้พบท่านเช่นกันพี่ชายโห ถ้ามิเป็นการเสียมารยาทข้าขอถามพวกท่านหน่อยได้หรือไม่ ว่าพวกท่านมาทำอะไรกันที่นี่ นี่เจ้าเป็นผู้ใดกัน ข้าได้สนทนากับเจ้าหรือ ศิษย์ระดับล่างเช่นเจ้าก็ดียังไงถึงพูดจาเช่นนี้กับข้าที่เป็นถึงศิษย์ระดับสูงของสำนักเช่นนี้ ไม่มีความเกรงอกเกรงใจของลัทธิดาบของพวกข้าบ้างเลยหรือ ข้ารู้ดีว่าท่านย่อมภาคภูมิใจไม่ใช่น้อย ที่ได้เข้าเป็นศิษย์ชั้นสูงของลัทธิดาบ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ท่านสามารถกล่าววาจาเช่นนี้กับผู้ใดก็ได้นะ พวกข้าเป็นคนของตระกูลมู่ซง และผู้ที่ท่านกำลังพูดคุยอยู่นั่นก็คือบุตรชายของพวกเขามู่ซงซิ่ว หากรู้เช่นนั้นแล้วก็จงรีบกล่าวขอโทษท่านผู้นี้เสีย เอ๋มู่ซงซิ่วงั้นเหรอ ใครนะ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับ มหาเทพจุติเฉินวู่ตอนที่ ยี่สิบสี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าผมอาจผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคำแปลดีๆจากเพจแครอทแปลมังงะด้วยนะ ไปแล้วครับ